เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยของร้าน Autospa แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมสีผิวครับที่เอาแบบว่าลึกถึงที่สุดเลยในเรื่องของความเงางามนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างด้านหน้าครับ ผิวงานชิ้นนี้นะครับเป็นผิวที่เรายังไม่ได้มีการขัดปรับผิวส้มนะครับเมื่อเราติดตั้งฟิล์มใสกันรอยไปแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะของคลื่นไฟของคลื่นฟิล์มนั้นดูไม่เรียบเลยนะครับ อ่ะ ด้านข้างตัวนี้ไม่ติดฟิล์มนะตัวนี้ก็ติดฟิล์มไปแล้วเห็นไหมครับว่าเขาจะมีความเป็นผิวส้มหนักกว่าเดิมอีกแต่ทีนี้มาดูชิ้นนี้ครับชิ้นนี้เป็นฟิล์มลักษณะเดียวกันนะครับประตูบานนี้เรามีการขัดปรับผิวส้มแล้วเดี๋ยวผมจะรีดให้ดู ว่า ลักษณะของสีผิวจะเรียบแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดอ่า เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับ ประตูบานนี้ทั้งบานเรามีการขัดปรับผิวส้มแล้วเมื่อติดฟิล์มไปแล้วเป็นไงครับความเงางามเขา โดดเด่นขึ้นมาเลยแล้วก็ในเรื่องของความเรียบเนียนของสีหลอดไฟเห็นไหมครับเขาจะเรียบเนียนแบบนี้เลย นี่แหละครับเพื่อนๆถ้าอยากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยดูให้ดีครับการขัดปรับผิวส้มการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นั้นจะได้ความงามของการติดฟิล์มมากกว่าการเตรียมผิวแบบทั่วๆไปนะครับแต่เรายิ่งแบบว่าล้างรถเสร็จลูบดินน้ำมันแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยจะได้งานแบบ ขุ่นๆแบบนี้เลยครับ ฉะนั้นครับจากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเช็คให้ดีดูให้ชัวร์ครับจะได้งานที่สวยและคุ้มค่าครับ